ครับนะครับ สวัสดีครับนะครับพบกับช่างเบนนะครับ มื้อนี้กะ มาเปลี่ยน power นะครับ เป็นมือสองนะครับตัวนี้ครับ no logo นะครับ แต่กะปี Platinum Platinum X ตอง7นะครับ เปลี่ยนใหม่ เป็นตู้ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วตู้ฟาดนะครับ เป็นวีโก้4ประตู smart cab ก็ฟังเสียงนะครับ
หมดทั้งใจที่มียกให้คนนี้พร้อมนามสกุล ลุ้นว่าเธอสิมักหักหรือเธอบ่มักหักพร้อมไม่สมัครหักทั้งใจบักหัก ล้น ฟังเพลงนี้ลงซอยต่อยนางคอยใจบางของน้องของโตเปิดกับไปเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหม
กระจังหนานะครับ
ได้บอกสิดูแล
8 นิ้ว4ดอกนะครับ กระจังหนา
เดียวแค่นั้นสบายที่หามันให้พอ ให้พอใจ
เบสลูกโตๆเลยครับ 12 นิ้วนะครับ เป็น 12 นิ้ว
ลอยลงลงไป
แม่เหล็ก
ห่วงใยจาก
170นะครับ2ก้อน
ไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเด้อลา ลาทุกคำที่เกี่ยวกับใจทุกความรู้สึกขอสารภาพที่ได้รู้ว่าใจดวงนี้
เป็น 12 นิ้วแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ170นะครับ ลองทงหน้าครับ ไว้3นิ้วนะครับตัวนี้ครับ12 นิ้ว ไว้3นิ้ว กระจังหน้ากับ8นิ้วเคปลาครับ
มันจะซึ้งจะสั่งจะสั่งสิข้างแค่นอนและนักเลยเคยเป็นคนใช่ไหมมาถูกใส่ใจแล้วในนี้ของนางคนผู้ให้สังจนแต่ใจอ่อนโยนหัวใจลง ขัดในเจ้าเป็นแฟนจับมือผมที่ส่งสิ่งของความแล้วมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงแล้วเพลงดอกอินดี้หมดทั้งใจที่มียกให้คนที่พี่พร้อมจะเคียงข้างไปเว้นราชการดอกก็พี่ไม่มีวัน
โอเคนะครับ
คนนี้เป็นคนใจจะพูดอีกที
กะบ่มีหยังหลายครับนะครับ ชมงาน
เพลงนี้ลงซอยต่อยนาง
วีโก้ 12 นิ้วนะครับตู้ฟาด
บาง ของน้องของ
สนใจ inbox มาได้นะครับ <laughs> สนใจกะเม่นติชมเลยครับ
รับไปเข้าไป เป็นอายได้บอกสิดูแล
โอเคครับ ขอจบคลิปขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
สิหามัน
ทางช่อง YouTube นะครับเบน ออดิโอซาวนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เม้นติชมได้ครับผม
ฝากคำหัก